ปิดตำนานนักร้องหมอลำเสียงมหาเสน่ห์สาธิตทองจันทร์เสียชีวิตแล้วท่ามกลางแฟนคลับแห่อาลัยเนืองแน่น หลังล่าสุดเฟซบุ๊กชานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจออกมาแสดงความเสียใจไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของพ่อสาธิตทองจันทร์โดยระบุโพสต์บอกว่าขอแสดงความเสียใจและอาลัยยิ่งต่อการจากไปของพ่อสาธิตทองจันทร์เหลือไว้เพียงผลงานการแสดงให้ลูกหลานได้สืบสานต่อไปขณะเดียวกันเฟซบุ๊กสาธิตทองจันทร์ก็ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเผยข้อความว่ากราบลาแฟนๆถ้าชาติหน้ามีจริงขอเกิดเป็นพี่นิดคนเดิมให้อานิดเกิดมารับใช้แฟนเพลงคือเก่าอานิดขอโทษแฟนเพลงที่บ่สามารถร้องเพลงให้ฟังได้อีกต่อไปขอบคุณเจ้าภาพทุกคิวงานจนถึงปี 69 กำหนดการจะแจ้งทางเพจอีกทีนะครับพร้อมติดแฮชแท็กสาธิตทองจันทร์พี่นิดคนเดิมขณะที่ FC แฟนๆต่างแสดงความคิดเห็นแสดงความเสียใจกันเนืองแน่นแต่ก็มีแฟนเพลงรายหนึ่งเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อสาธิตกันแน่ว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่เข้ามาคอมเมนต์ถามทันทีบอกพี่ดาเกิดอะไรขึ้นขอความกระจ่างหน่อยครับหลายๆคนก็ยังงงกันอยู่ขอรายละเอียดหน่อยครับถ้าเป็นจริงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็มีแฟนเพลงท่านหนึ่งมาตอบกลับทันทีบอกขอตอบแทนพี่ดานะคะพี่ดาคงไม่มีเวลาตอบตานิดเส้นเลือดสมองแตกค่ะแอดมิดที่โรงพยาบาลมหาสารคามวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมและเสียเมื่อเช้านี้ค่ะส่วนการเคลื่อนย้ายศพไปทำพิธีรอเจ้าภาพบอกอีกทีค่ะเรียกว่าโพสต์ดังกล่าวท่ามกลางแฟนๆแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียศิลปินนักร้องหมอลำคุณสาธิตทองจันทร์กันเนืองแน่นเลยทีเดียวละค่ะเสียใจกับครอบครัวของคุณพ่อสาธิตทองจันทร์ด้วยค่ะ